รายการ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ At Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานในแง่มุมที่คุณไม่เคยรู้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าปั๊มไหนมีคุณภาพความปลอดภัยน่าใช้บริการตามมาตรฐานของกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานกันนะคะ วันนี้ตามฝ้ายไปเลยดีกว่าค่ะ โหคุณผู้ชมค่ะเหนื่อยเหมือนกันนะคะกับการตระเวนหาปั๊มน้ำมันคุณภาพที่ได้มาตรฐานเหรียญทองทั้งความปลอดภัยการบริการที่ดีบวกกับในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องยนต์กับน้ำมันที่ดีด้วยต้องพิจารณาหลายอย่างทีเดียวค่ะคุณผู้ชมเองล่ะคะมีวิธีการคัดเลือกปั๊มน้ำมันที่คุณจะใช้บริการมีมาตรฐานการคัดเลือกยังไงบ้าง
เลือกปั๊มที่มันสะอาดอะพี่ ที่แบบดูห้องน้ำก่อน
ก็เหมือนกันค่ะดูห้องน้ำดูที่ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูความสะอาด
อ๋อผมเหรอครับถ้าผมจะเลือกเข้าปั๊มนะก็ดูจากสภาพแวดล้อมรอบข้างปั๊มอะครับว่ามันสว่างหรือเปล่าคนเข้าเยอะไหมหรือว่ารอบข้างบรรยากาศเป็นยังไงอะครับผมสมมติถ้าบรรยากาศแบบคนเยอะน่าเข้าเนี่ยผมก็จะเข้าไปอะครับส่วนมากก็ไม่ได้เข้าไปเติมน้ำมันหรอกครับเข้าไปหาอะไรกินไม่ก็เข้าห้องน้ำอะครับ
ก็ไปหาของกินค่ะ ก็เลือกที่ห้องน้ำมันสะอาดอะค่ะ แล้วก็แสงสว่างเยอะๆ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเงี้ยก็ต้องแบบว่าเลือกที่มันปลอดภัยนิดนึงค่ะ
โหคุณผู้ชมคะหายากเหมือนกันนะคะกับปั๊มคุณภาพเนี่ยเพราะว่าแต่ละคนก็มีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกแตกต่างกันค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณภาพบริการหรือความสะอาดเอาเป็นว่าวันนี้นะคะฝ้ายมีผู้รู้มาให้คำตอบกันค่ะว่าปั๊มมาตรฐานคุณภาพน่าใช้บริการเนี่ยเป็นยังไงคัดเลือกจากอะไรนะคะเดี๋ยวเรามีผู้รู้มาให้คำตอบกันในช่วงหน้าค่ะ จริงๆมาตรฐานที่ดีควรต้องมีอะไรบ้างคะ
ทำยังไงให้เขารู้สึกได้ว่าเมื่อเข้ามาที่สถานีบริการเนี่ยจะได้รับสิ่งดีๆออกไปด้วย
พลังงานหมดก็หมดกัน
พลังงานกลับมาแล้ว
ใช้พลังงานทดแทนดีกว่า กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
เราดำเนินการตั้ง3ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่4นะครับ เราก็เป็นโครงการที่จะส่งเสริมเรื่องมาตรฐาน เรื่องการให้บริการเรื่องความปลอดภัยของปั๊มน้ำมัน จริงๆเริ่มแต่ปี 51 นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 4 ก็มีเหรียญทอง นะครับ แล้วก็เหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะป้ายชื่อเนี่ยไปติดไว้ที่หน้าปั๊มที่เห็นสะดวกนะครับ ผู้ใช้บริการก็จะเห็นว่า เห็นป้ายนี้แสดงว่าปั๊มนี้ได้มาตรฐานนะครับ เรื่องบริการคุณภาพ เรื่องความปลอดภัย เรื่องความสะอาด เรามีเกณฑ์นะครับ เกณฑ์การให้คะแนนมีประมาณสัก60 กว่าข้อนะครับ มีเหตุเกณฑ์แรกอะไรคือเรื่องคุณภาพน้ำมัน นะครับ น้ำมันต้องได้มาตรฐาน นะครับ เราไปตรวจแล้วไม่ได้เมื่อไหร่ก็ปลดป้ายนี้เลย อันที่2เรื่องความปลอดภัย นะครับ มาตรฐานเรื่องความปลอดภัยเนี่ย ซึ่งเรามีการตรวจทุกปีอยู่แล้วนะครับ เวลาต่ออายุเนี่ย ประเด็นที่3ก็เรื่องคุณภาพการให้บริการ ความสะอาดนะครับ พนักงานสุภาพให้การเร็วนะครับ ห้องน้ำสะอาด สุขอนามัยถูกต้องอะไรพวกนี้ด้วย เรื่องปีนี้เรื่องความเป็นไทย นะครับ เราก็ไม่ระบุนะครับ เพียงแต่ว่าเราให้คะแนนเพิ่มสำหรับมีความเป็นไทย บางปั๊มอาจจะปลูกต้นไม้ที่เป็นไทยๆนะครับ หรือว่า อะไรขายของที่เป็นไทยๆ หรืออาจจะประดับธงชาติอะไรเนี่ยเป็นไทยๆเราจะให้ด้วย นะครับ ก็เป็นเกณฑ์อีกอันนึง อีกเกณฑ์อันนึงก็เช่นเดียวกันเพิ่มคือเรื่องมาตรฐานเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่หลายปั๊มเนี่ยก็ทำมาตรฐานไม่ว่า ISO 9000 ISO 12007 อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นมาตรฐานเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย ถ้าใครมีจะคะแนนพิเศษด้วย นะครับ แล้วก็อีกอันก็เรื่อง OTOP เนี่ยจริง OTOP ครั้งที่แล้วก็เริ่มแล้ว นะครับ ปั๊มไหนที่ส่งเสริมขายสินค้า OTOP เนี่ยก็จะมีเกณฑ์อะไรพวกนี้ให้ อย่างกรณีถ้าปั๊มที่เคยได้เหรียญน่ะเจ้าที่ไปตรวจสอบว่าเจอคุณภาพน้ำมันไม่ได้ผมยึดเลยนะครับ อันนี้แรงมากเลยหรือ safety ไม่ได้มาตรฐานเราก็ยึดเลย ก็เราจะมีการส่งเจ้าที่ไปตรวจตาเป็นระยะระยะเราคงไม่บอกนะครับ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งเราก็จะยึดคืนเลย นะครับ หรืออาจจะเตือนที่ถ้าไม่แดงเราก็จะเตือนเลยว่าค่อยปรับปรุงซะ กรณีห้องน้ำเรื่องความสะอาดแต่ว่าถ้าเรื่องคุณภาพเนี่ยเราไม่ยอมเลย เรื่อง safety เนี่ยถ้าเจอปุ๊บเราก็ยึดเลย คือผมตั้งเป้าระยะสักอีก3ปีเนี่ยอยากให้ได้สัก 2,000 ปั๊ม นะฮะเป็นปั๊มที่ได้มาตรฐานจะเหรียญอะไรก็แล้วแต่ครับเห็นเลยครับว่าเดี๋ยวนี้ปั๊มคุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆมีการแข่งขันกัน เรื่อยๆรูปแบบก็ออกมาต่างๆกัน ผลที่ได้รับก็คือ ผู้บริโภคหรือผู้ขับรถเนี่ยนะครับ จะได้รับบริการที่ดีนะครับน้ำมันที่มีคุณภาพเข้าไปแล้วเนี่ยมีความปลอดภัย นะครับแล้วก็ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดนะครับอันนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์เลยนะครับก็จะมีการแข่งขันบริการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสุดท้ายคือประชาชนได้ประโยชน์ นะครับเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะอาดแล้วก็เวลาเดินทางเนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดที่หยุด พักนะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหาเวลาขับรถนานๆอะไรเนี่ยเรื่องความปลอดภัยพวกนี้ นะครับสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้บ้านเราเนี่ยมีปั๊มที่มีคุณภาพดี นะครับโดยเฉพาะคุณภาพน้ำมันกับเรื่องความปลอดภัยเนี่ย เป็นเรื่องหลักเลยที่ขาดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเราต้องให้ 100% เลย นะครับไม่ให้มีปัญหาพวกนี้เลยนะครับก็เป็นการยกระดับ โดย สูงกว่ามาตรฐานทางกฎหมายโดยใช้วิธีการตลาดให้มีการแข่งขันกันนะครับสุดท้ายก็คือผู้บริโภคได้ประโยชน์นะครับย้อนหลังไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วปั๊มกับปัจจุบันนี้แตกต่างกันเยอะ นะครับส่วนหนึ่งเนื่องจาก โครงการนี้ด้วย นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องการตลาดที่ผู้ค้าดำเนินการอยู่แล้วครับ
คุณผู้ชมคะและฝ้ายพาคุณผู้ชมมาอยู่อีกหนึ่งปั๊มนะคะ ที่ได้รับมาตรฐานเหรียญทองค่ะสถานีแห่งนี้นะคะจะมีเกณฑ์แล้วก็มีระดับมาตรฐานอย่างไรในการการันตีว่าเหรียญทองเหรียญนี้จะสามารถรับประกันคุณภาพปั๊มแห่งนี้ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจะพาทุกท่านไปร่วมทดสอบกันค่ะว่าเขามีคำแนะนำดีๆอย่างไรสำหรับผู้ที่มาร่วมใช้ปั๊มแห่งนี้นะคะ ตามฝ้ายไปเลยค่ะ เต็มถังค่ะ
ค่ะเพื่อความปลอดภัยดับเครื่องยนต์ด้วยนะคะ
ไม่ดับได้ไหมมันร้อนอ่ะ
ไม่ได้ค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
งั้นเดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อน
ไม่ได้ค่ะพี่คะควรปิดโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ
ทำไมไม่ได้คะ
ไม่ได้ค่ะเพื่อความปลอดภัย
โหมาตรฐานเขาสุดยอดมากเลยค่ะ หลังจากร่วมทดสอบกับมาตรฐานของปั๊มระดับเหรียญทองแห่งนี้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะฝ้ายจะมาร่วมพูดคุยกับคุณไพศาลทองย่านนะคะท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายขายปลีกภาคกลางและภาคตะวันออก บริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไพศาล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห มาตรฐานของปั๊มแห่งนี้นะคะ หรือว่าสถานีน้ำมันแห่งนี้บอกได้เลยว่า
ครับ
เหนือกว่าที่อื่น จริง ๆ มาตรฐานที่ดีควรต้องมีอะไรบ้างคะ
โอ้หลักๆเลยก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของแน่นอนครับคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอให้กับลูกค้าสถานที่ที่เราให้บริการกับลูกค้าก็ต้องมีความปลอดภัยรวมถึงทำยังไงให้เขารู้สึกได้ว่าเมื่อเข้ามาที่สถานีบริการเนี่ยจะได้รับสิ่งดีๆออกไปด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องน้ำที่สะอาดนะครับมีห้องน้ำสำหรับ
ค่ะ
ผู้ชราผู้พิการนะครับเอาไว้บริการลูกค้าด้วยอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ในอนาคตเราจะมีการพัฒนาทางด้านไหนเพิ่มเติมไปเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
แน่นอนครับเราก็คงจะต้องที่จะมีการยกระดับในเรื่องของพวกนี้ให้สามารถที่จะ ทำให้มีมาตรฐานเดียวกันในทุกๆสถานีบริการที่เรามีอยู่ใน
ค่ะ
network ของเราได้ เพื่อจะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยไม่ว่าจะเข้าไปใช้บริการที่ไหนก็ตาม เมื่อเวลาใดก็ตามจะได้รับบริการที่ดี
ค่ะ
แล้วก็ได้รับความสะดวกปลอดภัย แล้วก็มีสถานีที่น่าใช้บริการเหมือนกัน
ทำไมถึงคิดเข้าร่วมกับแนวคิดการประหยัดพลังงานด้วยคะ
เราใช้แกนก็คือตัวลูกค้าเป็นหลัก
คือเอาลูกค้าเป็นหลักก่อน
ว่า เราจะทำยังไงที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้
ค่ะ
และทำยังไงที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลสภาพแวดล้อมดูสิ่งแวดล้อมด้วยไปในขณะเดียวกัน เมื่อทางกระทรวงพลังงานหรือว่ากรมธุรกิจพลังงาน
ค่ะ
มีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยยิ่งเป็นการช่วยสนับสนุนใหญ่เลยนะครับให้เราสามารถที่จะเข้าร่วม แล้วก็สามารถที่จะแสดงความเป็นตัวตนของเราออกมา ในสายตาของลูกค้า ในสายตาของคนผู้ใช้ทั่ว ๆ ไปได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำเสนอวิธีการให้บริการโดยที่มีการประหยัดพลังงาน แล้วก็สามารถที่จะรักษาสภาพแวดล้อมไว้ได้ด้วย
เดี๋ยววันนี้ฝ้ายและก็พี่ไพศาลนะคะ จะพาไปชมตามจุดต่างๆ ไปร่วมทดสอบกันค่ะว่าทำไมที่นี่ถึงได้มาตรฐานเหรียญทองระดับนี้ค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับ
ทำไมถึงได้สะอาดขนาดนี้คะพี่ไพศาลเรามีการ หลักเกณฑ์ยังไงบ้างถึงได้มาตรฐานเหรียญทองคะ
ตายแล้วไข่หมด
แซมจัดให้ ฮะ
ใช้พลังงานอย่างเหมาะสมดีกว่า
กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
ช่วงนี้นะคะเราจะพาทุกท่านแล้วก็พี่ไพศาลนะคะ ไปชมวิธีการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานของปั๊มว่าต้องเริ่มตรวจสอบตรงจุดไหนบ้าง
ครับ
และทำอย่างไรถึงจะได้เห็นมาตรฐานที่ดีกันค่ะ
ครับผม
เริ่มต้นจากตรงไหนคะ
ยินดีครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดแรกเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่าในสถานีบริการเนี่ยเราจะมีความชัดเจนในแง่ของการที่จะต้องดูแลเรื่องนี้อย่างเข้มงวด
นี่เลย
เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมารวมที่จุดรวมพลตรงนี้ แล้วก็เชื่อมโยงมาถึงจุดนี้นะครับอันนี้จะเป็นเราเรียกว่าเป็น
ตรงนี้เลยนะคะ
main switch นะครับที่จะควบคุมระบบการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าทั้งปั๊มในนี้เลยในทุกๆเรื่องเลยถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมีความจำเป็นครับที่เจ้าหน้าที่จะต้องรู้เรื่องแล้ววิ่งมาที่จุดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะโยกสวิตช์ลงตัดการทำงานของระบบต่างๆของเราให้หมดนะครับเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ ค่ะ จุดนี้คืออะไรคะพี่
จุดนี้เป็นจุดที่เรารับน้ำมันที่มีรถขนส่งน้ำมันมาลงที่ปั๊มเวลาที่มีรถขนส่งน้ำมันมาเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบโดยผู้ตรวจรับที่ได้รับการ approve
มอบหมายแต่ละวันใช่ไหมคะ
นะครับได้รับการมอบหมายใช่ครับแล้วก็จะมีขั้นตอนของการปฏิบัติงานต่างๆนะครับเพื่อตรวจเช็คเพื่อให้มั่นใจว่าเราได้น้ำมันที่มีคุณภาพลงไปในถังน้ำมันใต้ดินนี้จริงๆ
เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะไม่ใช่อะไรค่ะก็คือมาตรฐานของห้องน้ำที่ใครหลายคนมักจะผิดหวัง
ครับ
กับสถานีเติมเชื้อเพลิงต่างๆที่ค่อนข้างสกปรกแต่ที่นี่คุณผู้ชมค่ะ อยากจะลงไปนอนเลยทีเดียว ทำไมถึงได้สะอาดขนาดนี้คะพี่ไพศาล
อันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เป็นความต้องการของผู้บริโภค
ใช
ของลูกค้าเราที่เขาบอกเรามาว่า
่สำหรับ คนเรานะคะ
ปั๊มน้ำมันต้องมีห้องน้ำที่สะอาดด้วย
ถูกต้อง
และโดยเฉพาะห้องน้ำนี่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับมีห้องน้ำคนพิการด้วย
ค่ะ อะไรคะ อ้าวห้องน้ำหนูด้วยเหรอคะ
นะครับสำหรับผู้พิการสำหรับ ผู้สูงอายุ
อุ้ยผู้สูงอายุไม่ใช่
นะครับที่อาจ <laughs> จะไม่สะดวกในการใช้ห้องน้ำตามปกติ
<laughs> ค่ะ
เขาต้องการห้องน้ำพิเศษกว่าคนอื่น
คิดว่าโครงการของที่เนี่ยนะคะจะสามารถยกระดับมาตรฐานของปั๊มน้ำมันทั่วๆไปได้ยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับโครงการของกระทรวงพลังงานหรือว่ากรมธุรกิจพลังงานเนี่ยจะมีส่วนช่วยสนับสนุนในภาพรวมนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความตื่นตัวนะครับแล้วก็ร่วมพัฒนาเพื่อให้ได้มาตรฐานในระดับเดียวกันนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยสนับสนุนมากๆครับในการที่กรมธุรกิจพลังงานมีโครงการนี้ออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ไพศาลมากนะคะที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆให้เราได้ชมกันว่ามาตรฐานที่ดีของปั๊มน้ำมันควรต้องเป็นยังไงนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับขอบพระคุณครับ
และตอนนี้คุณผู้ชมไฟก็มาอีกหนึ่งปั๊มนะคะที่ได้มาตรฐานเหรียญทองค่ะอยากรู้ว่ามาตรฐานดีจริงได้มาตรฐานเหรียญทองได้ยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปร่วมตรวจสอบและไปคุยกับผู้จัดการของที่นี่กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ผู้จัดการใช่ไหมคะ อ้าวสวัสดีอีกรอบค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับนะคะคุณธนันรัตน์นะคะโภคาพานิชค่ะเป็นผู้จัดการสาขาวิภาวดีรังสิตสถานีปั๊มน้ำมันบางจากเรามีการ หลักเกณฑ์ยังไงบ้างถึงได้มาตรฐานเหรียญทองคะ
อ๋อหลักเกณฑ์นี่คือในโครงการก็ความสะอาดปลอดภัยน่าใช้บริการนะคะหนึ่งก็คือรูปแบบโครงสร้างของปั๊มที่สวยงาม่
ใช โอ้สวยมาก
มีความสะดวกสบายมีที่จุดพักรถมีร้านค้าร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
เราก็มีห้องน้ำที่สะอาดห้องน้ำของเรานี่ได้รับรางวัลสุดยอดส้วมแห่งปีของกทมปี 2555 ค่ะ
โอ
และเราก็ได้รับรางวัลกรุงเทพสะอาดร่มรื่นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
้ ค่ะ คิดว่าปั๊มที่ดีเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนหรือคนที่เข้ามาที่นี่คะ
ปั๊มที่ดีองค์ประกอบอันแรกก็คือ ภาพโดยรวมของปั๊มต้องสะอาดร่มรื่นสภาพห้องน้ำสะอาดแล้วก็
ค่ะ
หน้าลานสะอาดแล้วก็พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
การบริการที่ได้มาตรฐานและพนักงานเพียงพอค่ะ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของหนึ่งในผู้ที่ร่วมกับนโยบายการยกระดับปั๊มน้ำมันแบบนี้เนี่ยทำไมทางบางจากถึงมีแนวคิดเข้าร่วมกับโครงการนี้คะ
อย่างหนึ่งก็คือเพื่อยกมาตรฐานของบริษัทนะคะถ้า
ค่ะ
มีโครงการแบบนี้ก็ดีแล้วก็ทำให้บริษัทมีมาตรฐานในการดูแลรักษาปั๊มว่าเราจะรักษาปั๊มยังไงให้ความปลอดภัยมีความสะอาดยังไง
ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งประกอบหลักๆสำคัญทำให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการถ้าเราทำได้ดีขึ้นนะคะ
งั้นวันนี้นะคะในฐานะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมและรายการของเราเราไม่ได้มาแค่ตาเปล่านะคะเราจะชมทุกจุดของบริเวณที่เป็นมาตรฐานที่ดีของเหรียญทองนะคะของปั๊มแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะลองแวะมาได้เดี๋ยวเราจะพาไปตามจุดต่างๆที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะไปเลยนะคะ นี่คือจุดอะไรคะ
จุดลงน้ำมันของบริษัทค่ะ
อืม
น้ำมันของเราก็จะมีทั้งหมด 6 หลุมนะคะ
ค่ะ
จะมีวิธีการบอกว่าต้องลงน้ำมันชนิดใดก่อนค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่เป็นเรื่องราวของการผ่านเกณฑ์มาตรฐานเหรียญทอง นั่นก็คือบริเวณนี้คืออะไรคะ
ค่ะบริเวณหน้าลานค่ะหน้าลานของเราจะสะอาดแล้วก็เก็บอุปกรณ์การใช้งานให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็อุปกรณ์ในการเติมน้ำมันของเราก็จะสมบูรณ์แบบ
ใช่ ค่ะ
พร้อมใช้บริการค่ะ
อ๋อ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องถามแน่นอนที่สุดในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับผู้มาใช้
ค่ะ
บริการของสถานีปั๊มน้ำมันแห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อทางปั๊มของเราก็จะมีการซ้อมแผนฉุกเฉินให้กับพนักงานนะคะเวลาเกิด อัคคีภัยหรือว่าเกิดเหตุร้ายพนักงานจะได้มีความพร้อมและได้รู้ว่าต้องจัดการกับมันยังไงอะค่ะ
ถ้าจะเรียนถามว่าในอนาคตล่ะคะเรามีการวางนโยบายยังไงบ้างเกี่ยวกับการดูแลมาตรฐานแบบนี้ต่อไป
อ๋อเราก็ต้อง รักษามาตรฐานของเราให้ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อความพึงพอใจของลูกค้าอะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องกราบขอบคุณมากค่ะที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆให้เราได้ชมกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ รู้สึกว่าในย่านถนนวิภาวดีรังสิตนะก็ มีการบริการประทับใจ นะฮะแล้วก็สถานที่กว้างขวาง จอดรถสะดวกจากนี้เขาจะเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่เราก็มีเขาจุดเด่นเขาอยู่ที่สิ่งแวดล้อมก็มีความเชื่อมั่น
ปั๊มนี้เนี่ยด้วยสภาพที่เพิ่งสร้างใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริการก็ยังถือว่าเป็นปั๊มที่ใหม่อะครับการที่จอดรถก็สะดวกสบาย นะฮะแล้วก็ห้องน้ำเองก็ถือว่าสะอาดนะครับ มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเจอปั๊มน้ำมันที่มีน้ำมัน ที่น้ำมันสกปรกหรือว่ามีสารปนเปื้อนเนี่ยก็จะทำให้เครื่องยนต์เรามีปัญหาได้
สำหรับการบริการที่ปั๊มนี้ก็มีสะดวกครบครันดีค่ะ มีร้านกาแฟค่ะ มี ร้านสะดวกซื้อค่ะ แล้วก็ การจัดพื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างขวางดีค่ะ น่าจะรองรับกับจำนวนรถที่เข้ามาใช้บริการได้อะค่ะ ก็พนักงานที่ต้อนรับก็โอเคค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็สอบถามพูดจาสุภาพค่ะ
สวัสดีครับลูกค้าครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรครับผม
อ๋อจะมาจอดรอเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาเติมน้ำมันด้วยค่ะ
อ๋อพื้นที่นี้เป็นที่ห่วงห้ามนะครับผมจอดไม่ได้ครับพื้นที่อันตรายครับผม
อ้าวจอดตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ
ครับไม่ได้จริงๆนะครับที่อันตรายครับผม
ขอจอดตรงนี้ได้ไหมคะ
ขอลูกค้าไปจอดตรงนู้นได้ป่ะครับตรงที่ที่จัดให้เข้าห้องน้ำนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อขอบคุณครับผม
แหมคุณผู้ชมคะเชื่อไหมคะว่าพอมาถึงปั๊มมาตรฐานแห่งนี้แล้วนะคะเราไปจอดในพื้นที่ห้ามจอดก็มีพนักงานมาให้ความรู้เกี่ยวกับการจอดอย่างปลอดภัยในปั๊มแห่งนี้อย่างสุภาพมากเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พ่อจะพาคุณผู้ชมมาชมมาตรฐานของปั๊มแห่งนี้กันว่ามีมาตรฐานเหรียญทองได้อย่างไรโดยการสอบถามผู้จัดการของที่นี่กันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะฝ้ายอยู่กับคุณดำรงชัยโคพระค่ะผู้จัดการเขตการขายสถานีบริการน้ำมันปตท.บริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ถ้าจะเรียนถามถึงมาตรฐานของเหรียญทองที่เราได้รับมาเนี่ยเขามีการคัดสรรหรือว่าเลือกจากตรงไหนบ้างคะ
ปั๊มปตท.ของเราเนี่ยจะต้องเป็นในเรื่องของปั๊มคุณภาพ ไม่ว่าในเรื่องของคุณภาพน้ำมันและงานบริการ
ค่ะ
2 ก็คือในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
3 ในเรื่องของความสะอาด เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
มันลงตัวพอดี
ค่ะ
กับสถานีบริการแห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มามองภาพว่าเราจะทำอย่างไรว่าให้มีกิจกรรมร่วมกับกรมธุรกิจพลังงานนะครับ หลังจากนั้นเราก็มามองในพื้นที่ของเราเราพร้อม
ค่ะ แล้วแนวคิดตรงนี้ถ้าในฐานะเป็นผู้ประกอบการอย่างเงี้ย
ครับ
มีประโยชน์ต่อประชาชนยังไงบ้างแล้วก็ยกระดับฐานะของปั๊มน้ำมันทั่วๆไปยังไงได้บ้างคะ
ผมว่าสิ่งที่กรมธุรกิจพลังงานนะครับได้ดำเนินการ
ค่ะ
จัดกิจกรรมตัวนี้เนี่ย ย่างเข้าปีที่ 4 อย่าหยุดครับ
ค่ะ
เพราะตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวทำให้พี่น้องประชาชนคนไทย นะฮะได้เกิดความรู้สึกว่าปั๊มของเราเนี่ยนะครับในประเทศเราเนี่ยได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีผู้รับผิดชอบนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเป็นแรงกระตุ้นกับผู้ประกอบการ
ค่ะ
ที่คิดจะมีธุรกิจประเภทธุรกิจน้ำมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เข้ามาแล้วเนี่ยได้มีส่วนร่วมได้มีกิจกรรม แล้วก็ทำให้สถานีบริการน้ำมันที่จะเกิดขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยนะครับมีรูปแบบที่เป็นมาตรฐาน
อะไรที่จะเป็นโครงการในอนาคตบ้างคะที่เราจะร่วมมือกับทาง
สิ่ง
กรมกระทรวงพลังงาน
บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยนะไม่นิ่งนอนใจเลยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นนะครับว่า แม้ว่าเราได้ปั๊มคุณภาพนะครับจะเป็นรางวัลใดก็แล้วแต่เนี่ยเราถือว่าเรามีส่วนร่วมกับสังคมนะครับและต้นสังกัดของเราเนี่ยนะครับโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ใช่ค่ะ
ก็ไม่นิ่งนอนใจว่าอะไรที่มันต่อยอดได้เราทำ
ค่ะวันนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณมากค่ะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานเหรียญทองของสถานีน้ำมันที่ได้ระดับแบบนี้นะคะจะมีที่ไหนบ้างก็จะพาคุณผู้ชมไปท่องไปเรื่อยๆนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันในนี้ต่อดีกว่านะคะว่าที่เนี่ยอย่างที่บอกว่าเหมือนสวนหย่อมที่มีปั๊มน้ำมันและมีการบริการที่สุดยอดยังไงเดี๋ยวไปพาไปชมกันค่ะ
ที่นี่นะครับด้านหน้าเนี่ยพยายามทำให้โล่งให้มองรู้สึกว่าปลอดภัย
ที่นี่เห็นว่าเน้นเรื่องแสงสว่างเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม
ความปลอดภัยเวลากลางคืนคุณผู้ชมใช่ไหมคะว่าแสงสว่างของปั๊มน้ำมันแห่งนี้นี่
ครับ
เสมือนห้างทีเดียว
<laughs> แนะนำนิดนึงนะครับ
ค่ะ
นี่คือจุดรวมพลซึ่งเป็นจุดที่3ของพื้นที่นะครับ อะไรที่เกิดขึ้นในปั๊มเนี่ยเรามีพื้นที่ที่จะเป็นศูนย์รวมในเรื่องการเคลื่อนย้ายอพยพนะครับเราจะมีจุดบอกไว้นะครับการซ้อมแผนของปตท.ในสถานีบริการน้ำมันเนี่ยเราไม่ได้ว่าด้วยเรื่องของความปลอดภัยอย่างเดียว
ค่ะ
เรามองไปถึงในเรื่องของความมั่นคงแล้วตอนนี้
ใช่
ฉกชิงวิ่งราวการก่อวินาศกรรมการก่อวางวัตถุต้องสงสัย
ค่ะ มาเหนือกว่ามาตรฐานนั่นก็คือความใส่ใจทุกรายละเอียดเสมือนองค์กรใหญ่ที่ดูแลผู้บริโภคที่มาใช้ในสถานีแห่งนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
โครงการปั๊มคุณภาพปลอดภัยน่าใช้บริการ ถือว่าเป็นโครงการที่สร้างแรงจูงใจให้สถานีบริการน้ำมัน ปรับปรุงพัฒนาและยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยการให้บริการ และการควบคุมคุณภาพน้ำมัน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการเข้าใช้บริการสถานีบริการน้ำมันนั่นเอง
คุณผู้ชมคะสถานีเติมน้ำมันนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็คู่กับคนใช้รถใช้ถนนกันเรียกได้ว่าขาดกันไม่ได้เลยนะคะ และปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของการพัฒนาบริการและพัฒนาเรื่องความปลอดภัย สถานีหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ที่นะคะ มีการแข่งขันในเรื่องของการพัฒนาค่อนข้างสูง ซึ่งคุณเนี่ยแหละค่ะจะเป็นผู้ตอบโจทย์ได้ว่าที่ไหนเหมาะสมแล้วก็ที่ไหนน่าใช้มากที่สุดค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ At Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันเวลาดีๆ แบบนี้ได้เช่นเคย หรือชมย้อนหลังของเราได้นะคะ แค่พิมพ์คำว่า at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานทาง YouTube หรือทาง Facebook ของเราที่ปรากฏด้านล่าง แค่นี้คุณก็ชมรายการดีๆของเราได้แล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า โครงการปั๊มคุณภาพปลอดภัยน่าใช้บริการดำเนินโครงการมาเป็นปีที่เท่าไหร่ พิมพ์ @1 ปีที่ 1 พิมพ์ @2 ปีที่ 4 แล้วส่งข้อความมาที่เบอร์ 0860765050 ผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกจะได้รับเสื้อ @Energy เก๋ๆตัวนี้ไปเลย
เจอปั๊มที่ขายสุราปั๊มที่คนไปดื่มเหล้าเนี่ยผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีโทษปรับด้วยสูบบุหรี่ต้องห้ามอยู่แล้วแต่สุราเนี่ยห้ามมา2 ปีแล้วนะครับห้ามจำหน่ายห้ามดื่มถ้าเจอเนี่ยผมว่า แจ้งตำรวจจับได้เลย นะครับหรือเรื่องบริการอะไรต่างๆสามารถแจ้งมาที่กรมได้เลย ครับเราก็จะส่งเจ้าที่ไปตรวจสอบว่าเป็น อย่างที่พบเห็นหรือไม่นะครับช่วยกันแก้ไข